Cr.IMANE มาแน่มาชัวร์
เอาละครับมาติดตามรับชมเกมในคู่สุดท้ายกันนะครับ โกซิตี้สมุทรสาครนะครับจะพบกับราชพฤกษ์ฟุตซอลคลับนะครับ เกมเริ่มครับ โกซิตี้สมุทรสาครได้เขี่ยก่อนบุกจากซ้ายไปขวาทางหน้าจอครับ วิวัฒน์ บอลที่ชน วิวัฒน์อีกครั้งหนึ่งครับ ชนเอาไปเสียบอลกลางทางผู้ชงฉกได้โยกซ้ายซ้ายแล้วยิงลูกนี้ดักได้แล้วเตะทิ้งก่อนครับโอ้โห ดูครับยิงผ่านบล็อกมาได้ สกัดอยู่หน้าปากประตูเลยครับ จังหวะสองก็ เลือกที่จะเคลียร์ทิ้งออกมาเลยครับ สุกันให้มาที่ชลธรชลธรไหลต่อมาไม่ดีโดนฉกแล้วแล้วจังหวะสวนสายมาแต่งแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ ดูครับ คือพยายามจะยิงให้มันฉีดยาครับแต่บอลมันโดนไม่เต็มเท้า เปิดมาวีรชัยปั้นเพื่อนมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับแล้วเป็นผู้ชงเจริญศรีหัสนาครับทำประตูให้โกซิตี้สมุทรสาครขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในนาทีที่ สิบเอ็ดของการแข่งขันครับเอาจนได้ครับมีโอกาสลุ้นอยู่ สามสี่ รอบติดติดกันแล้วดูผู้ชงครับเลือกที่จะยิงเล่นทางครับ สวนตัวผู้รักษาประตูอย่างชลทิศเข้าไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ชลธรฝ่ายแดนหน้าวีรชัยเก็บได้แล้วแกจะจ่ายต่อไม่ได้แล้วจะได้สวนด้วยครับจิราจิรวัฒน์ให้ต่อมาสุภสินแล้วเสาไกลมีโอ้โหไม่จ่ายเลือกยิงครับ จุดเดือดต่ำอยู่แล้วด้วยครับอุจังหวะนี้ครับ ได้จบครับปรเมศปัดครับ เกือบไปครับในช่วงท้ายครึ่งแรกก็มีโอกาสจบหลายต่อหลายครั้งนะครับเอกวุฒิจ่ายฝากมาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห เอาจนได้ครับกัปตันทีมครับจิรวัฒน์จันทรงกรดครับยิงประตูตีเสมอให้กับราชพฤกษ์ฟุตซอลคลับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ส่งใกล้ๆแล้ว อ๋อ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ โกซิตี้สมุทรสาครครับเสมอกับราชพฤกษ์ฟุตซอลคลับอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เอาละครับกลับมารับชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ เดี๋ยวดูครับจะเล่นเกมได้ขนาดไหนครับโกซิตี้สมุทรสาคร สุกันยิงยัดมาแปรเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แล้วเป็นชลธรเนียมไผ่ครับแดนซะหน่อยครับโอ้โห ชาร์จเสาสองเข้าไปครับจากลูกเปิดยัดมาของสุกันนะครับ แล้วเป็นชลธรเนียมไผ่ครับ ชาร์จเข้าไปนำอีกครั้ง สองหนึ่ง ครับแปรด้วยซ้ายข้างถนัดเลยครับชลธร เอาละครับนำอีกครั้งหนึ่งในช่วงสามสิบวินาทีเท่านั้นนะครับ ในช่วงครึ่งหลังโกซิตี้สมุทรสาครครับและดูครับแหมเจ้าตัวออกสเต็ปหน่อยครับ จ่ายออกมาขวาสุดเลยครับหมายเลขสิบแปดสุพนัท สิครินจ่ายตัดลูกนี้ถึงด้วยแล้วได้ยิงเอาหูเสาแรกครับเติมขึ้นมาตอนแรกเหมือนจะหยุดชะงักไปก่อนนะครับแล้ววิ่งมาซัดด้วยซ้ายครับโอ้โห ดีปรเมศยังปิดเสาแรกดีครับ ยังได้บุกต่อครับสามสิบวิสุดท้ายครับ ซ้ายมา เปิดขวาเอกวุฒิจับแล้วให้มามงชงแล้วเตะทิ้งมาเลยครับ บอลส่งเข้ามาเล่นนะครับของเอกวุฒิผู้รักษาประตูจำเป็นแล้วครับตอนนี้ลงมาเป็นตัวเขาเพครับ ให้ใกล้ๆมาสิคริน จิรวัฒน์ เปิดมาเอาแล้วเบิ้ลลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห จ่ายไม่ดีครับแล้วไปเข้าทางนะครับ แล้วเป็นกวินวิบูลย์รัชกิจครับยิงประตู ตอกย้ำชัยชนะแล้วครับแบบนี้ครับเอกวุฒิไหลมาแล้วสุดเส้นลูกนี้เปิดยัดไปลงๆไม่ยิงโอ้โหล็อกแล้วไหลยิงไม่ได้ครับโอ้โห แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นทางฝั่งของโกซิตี้สมุทรสาครครับเอาชนะราชพฤกษ์ฟุตซอลคลับไปสามประตูต่อหนึ่งครับ ก็ได้สามประตูจากผู้ชงเจริญศรีหัสนานะครับชลธรเนียมไผ่แล้วก็กวินวิบูลย์รัชกิจครับ ส่วนทางฝั่งของราชพฤกษ์ได้หนึ่งประตูจากจิรวัฒน์จันทร์ทรงกรดนะครับ